พลโทบุญสิน แม่ทัพนักเลงแห่งชายแดน พูดตรงไม่อ้อมค้อม ยิ้มเป็นแต่เด็ดขาด อ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว ในโลกของกองทัพไม่ใช่แค่ฝีมือที่ตัดสินว่าใครคือของจริง แต่ยังรวมถึงจิตใจการวางตัว และแนวทางการตัดสินใจที่เด็ดขาด พลโทบุญสินพาดกลางหรือที่ใครหลายคนเรียกด้วยความเคารพว่าบิ๊กกุ้ง คือตัวแทนของแม่ทัพยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่สั่งการหลังโต๊ะ แต่ยืนลุยอยู่หน้าแนวรบชูศีลธรรมควบคู่อำนาจ และยิ้มได้แม้ในวันที่ต้องเสียเลือดเนื้อ บุคลิกของเขาเหมือนขัดแย้งกัน นักเลงแต่ใจดี พูดผงผางแต่มีเหตุผล ยิ้มให้ลูกน้องได้แต่ไม่เคยปล่อยศัตรูให้รอด นี่แหละแม่ทัพตัวจริงที่กองทัพต้องมีและชายแดนต้องการ กูไม่ใช่คนพูดมากแต่ถ้ามึงล้ำเส้นกูจะเอาคืนแบบไม่ไว้หน้า ประโยคที่ไม่ต้องพูดออกมาก็เห็นได้ จากการกระทำของพลโทบุญสิน ทุกครั้งที่มีสถานการณ์ตึงเครียดไม่ว่าจะเป็นตอนชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มลุกเป็นไฟ หรือตอนลูกน้องตกอยู่ในวงล้อม เขาไม่เคยนั่งรอรายงาน แต่เลือกลงพื้นที่ลุยจริงดูจริง และกล้าตัดสินใจในพื้นที่จริง ไม่ใช่แค่คำขู่แต่เขาเคยพูดต่อหน้าทหารระดับนายพันว่า กูไม่ใช่แม่ทัพที่นั่งลูบหมากบนโต๊ะ กูมานี่เพื่อให้แน่ใจว่า ถ้าพรุ่งนี้จะตายก็ขอตายพร้อมพวกมึง เขาคือนักเลงแบบลูกผู้ชาย ไม่ใช่เพราะชอบใช้กำลัง แต่เพราะมีศักดิ์ศรี ไม่เคยหมอบให้ใครถ้าไม่จำเป็น และไม่เคยใช้ตำแหน่งรังแกคนที่ต่ำกว่า ทหารระดับล่างจึงรักเขาประชาชนชายแดนจึงเคารพ และฝ่ายตรงข้ามกลัวเขาโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว ในเหตุการณ์ตึงเครียดที่ช่องบกอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาเป็นคนสั่งให้นำพระพุทธรูปไปตั้งบนฐานปืนใหญ่ เขาไม่ใช่คนอวดแต่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ และใช้ภาวะผู้นำแบบดิบๆจริงใจแต่หนักแน่นนักเลงในแบบของพลโทบุญสิน จึงไม่ใช่แค่การโชว์กล้าม แต่มันคือการอยู่ในใจลูกน้อง อยู่หน้าศัตรู และยืนอยู่ตรงกลางของอำนาจกับความเมตตาอย่างสมดุล หากมีใครสักคนในกองทัพไทยที่กล้าพูดทุกคำที่คนไม่กล้าพูด พลโทบุญสินพาดกลางคือหนึ่งในนั้น เขาไม่เล่นการเมืองไม่เสแสร้ง และไม่มีสคริปต์พูดจาแบบราชการ คนอย่างเขาไม่เคยอ้อมค้อมให้เสียเวลา เพราะเวลาที่ชายแดนเริ่มมีเสียงปืนความลังเลเท่ากับความตาย ตอนเกิดปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อจ่อไมค์ถามว่า หากอีกฝ่ายยิงมาเราจะทำยังไง เขาตอบทันทีแบบไม่ต้องคิด เขายิงมาเรายิงกลับ จบ ไม่มีคำว่าจะพิจารณาหรือจะประชุม มีแต่คำสั่งสั้นๆที่กระชับรุนแรงและตรงไปตรงมา เพราะสิ่งที่เขาพูดทุกคำมาจากของจริง ไม่ใช่ภาษาน้ำหอมเพื่อเอาใจใคร ลูกน้องเขาชอบตรงนี้ เพราะเมื่อแม่ทัพพูดคำไหนนั่นคือคำสั่งไม่ใช่แค่คำคุย และคนพื้นที่เองก็สบายใจ เพราะเขาสื่อสารกับชาวบ้านด้วยภาษาถิ่นอีสานแบบเข้าใจง่าย ไม่มีคำราชาศัพท์เกินจำเป็น ในที่ประชุมระดับนายพล ถ้าการเมืองมาหวังลูบหลังหรือเบี่ยงประเด็น เขาคือคนแรกที่จะโพล่งออกมาว่า อย่าคุยกันด้วยเรื่องสวยหรูคุยกันด้วยของจริง ว่าพรุ่งนี้จะตายตรงไหนจะให้กูถอยหรือให้กูยืน ตรงขนาดที่ผู้ใหญ่บางคนในเมืองหลวงอึดอัด แต่ลูกน้องที่ชายแดนกลับยืนขึ้นปรบมือ เพราะนั่นแหละผู้นำของจริง คนที่ไม่รู้จักเขาอาจคิดว่าพลโทบุญสินเป็นคนดุ เพราะเป็นนักเลงพูดแรงดูขึงขัง แต่ความจริงคือเขายิ้มเก่งฉิบหาย เวลาอยู่กับลูกน้องเขาไม่ใช่นายพลที่เดินหน้าเครียดตลอดเวลา เขาเล่นมุกอีสานด่าขำๆแต่มีความอบอุ่นแฝงอยู่เสมอ เวลาอยู่กับชาวบ้านเขาเป็นกันเอง พูดง่ายๆว่าอย่าห่วงเด้อแม่ทัพอยู่นี่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันหากมีใครเล่นเกมใต้โต๊ะหรือทำตัวไม่โปร เขาสามารถล็อกคอเรื่องนั้นและฟาดให้จบได้ในคำเดียว กูยิ้มให้ไม่ได้แปลว่ากูอ่อน คนรอบตัวเขารู้ดีว่ายิ้มของบิ๊กกุ้งคือรหัสลับ ถ้ายิ้มแบบจริงใจคือพร้อมให้ความร่วมมือ แต่ถ้ายิ้มแบบมุมปากแปลว่ามีคนกำลังจะซวย เขาไม่ชอบใช้อำนาจข่ม แต่เมื่อถึงจุดที่ต้องลงมือเขาไม่เคยอ่อนข้อให้ใคร หน่วยไหนที่เน่าหรือผู้การคนไหนที่แดกงบ เขาเรียกมาคุยแบบพี่กับน้องแล้วพูดจบแค่คำเดียว ว่าเลือกเอาจะลุกดีๆ หรือจะให้กูลาก และทุกคนลุกเพราะรู้ว่าเขาไม่ได้ขู่เขาทำจริง การที่เขายิ้มง่ายแต่เด็ดขาด ไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ แต่มันทำให้เขาน่าเคารพ เพราะเขาเป็นผู้นำที่ไม่เครียดใส่ลูกน้อง แต่ก็ไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น ความเด็ดขาดของพลโทบุญสินไม่ใช่เรื่องโชว์อำนาจหรือทำเท่ แต่มันคือความกล้าตัดสินใจท่ามกลางความสับสนและเสียงระเบิด ในยุคที่แม่ทัพหลายคนยังคุยผ่านหน้าจอ เขาเลือกเดินเข้าฐานนั่งประชุมกับผู้บังคับการหน้าแนวรบแบบตัวต่อตัว นอนค่ายกินข้าวกับลูกน้องและสำรวจป้อมเอง เมื่อเกิดความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่ช่องบกอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาคือคนแรกที่สั่งติดตั้งฐานยิงกระสุนจริง ปรับแผนรบตามสถานการณ์ไม่รอคำสั่งจากเมืองหลวง ถ้ากูอยู่ในพื้นที่แล้วกูยังกลัว พวกมึงจะเหลืออะไร เขาไม่เคยเล่นบทนายพลนั่งดูแผนผ่านจอ แต่เป็นแม่ทัพที่เดินเข้าแนวหน้า ดูสภาพจริงพูดกับคนจริง แล้วสั่งการตามสถานการณ์จริง แม้จะมีแรงกดดันจากบางฝ่ายที่อยากให้เขาถอยหรือลดแรงปะทะ แต่เขายืนยันเสียงแข็งว่า กูไม่ถอยจนกว่ามีคนยิงก่อน แต่ถ้ายิงมากูจะยิงกลับให้รู้ว่าไทยไม่ได้อ่อน คำสั่งของเขาไม่ใช่แค่เสียงในเครื่องวิทยุ แต่มันสะท้อนผ่านภาพทหารที่กลับมามีขวัญมีศรัทธา และรู้สึกว่าเขามีแม่ทัพที่พร้อมยืนเคียงข้างไม่ใช่ยืนข้างหลัง แม้จะเด็ดขาดราวมีดตัดเหล็ก แต่หัวใจของพลโทบุญสินก็ไม่ได้แข็งจนไม่มีความเมตตา เพราะทุกครั้งที่ลูกน้องเหนื่อย เขาจะเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปถามว่ากินข้าวยัง สำหรับเขากำลังใจของทหารไม่ใช่เรื่องรอง มันคือน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องจักรทั้งกองทัพ เขาจัดพระพุทธรูปหลวงปู่รุ่นศักดิ์สิทธิ์ไปประดิษฐานตามฐานรบต่างๆ พร้อมพูดให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่า พระอยู่ตรงนี้พวกมึงจะไม่อยู่ได้ ไม่ใช่แค่ให้พระ เขายังมอบเหรียญแบ่งเงินช่วยเหลือ ซื้อของใช้จำเป็นให้ทหารระดับล่างด้วยเงินส่วนตัวโดยไม่มีใครสั่ง เวลาเจอชาวบ้านที่ตกใจเสียงปืนเขาเดินเข้าไปพูดน้ำเสียงอ่อนโยนว่า แม่อย่ากลัวเด้อแม่ทัพอยู่นี่แล้ว เขารู้ว่าไม่ใช่แค่ทหารที่เหนื่อยประชาชนก็เหนื่อย เขาจึงใช้ความอ่อนโยนลบความกลัว ใช้รอยยิ้มบรรเทาความตึงเครียดและใช้ศรัทธาเป็นเกราะป้องกันจิตใจ เขาไม่เคยปล่อยให้ลูกน้องรบไปแบบใจว่างเปล่า เพราะเขาเชื่อว่า ปืนกล้านั้นดีแต่ใจคนกล้าคือของจริง ในวันที่ทั้งกองทัพอาจมีคนหมดศรัทธา พลโทบุญสินกลับใช้ความอ่อนโยนดึงหัวใจของทุกคนกลับมา และนั่นคือพลังที่อาวุธชนิดไหนก็ทำไม่ได้ สำหรับบางคนศรัทธาอาจเป็นแค่เรื่องส่วนตัว แต่สำหรับพลโทบุญสินพาดกลาง ศรัทธาคืออาวุธเงียบที่แทรกซึมอยู่ในจิตใจของกองทัพ และคือพลังที่มองไม่เห็นแต่ขยับหัวใจคนได้จริง เขาไม่ได้ใช้แต่แผนที่ทางทหารเขาใช้แผนที่หัวใจ และเชื่อมั่นในพลังของพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ไปไหว้ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปกับพระ แต่เขาเดินนำพระไปยังแนวหน้านำหลวงปู่ที่ศรัทธาไปประดิษฐานบนฐานยิง เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าศีลธรรมยังอยู่เหนือเสียงปืน พระไม่ได้มาเพื่อกันกระสุนแต่มาเพื่อให้พวกมึงไม่กลัว นี่คือคำพูดที่เขาพูดกับทหารชุดรบที่เพิ่งกลับจากลาดตระเวนที่ชายแดน เขาเชื่อว่าถ้าใจคนไม่มั่นใจสู้ยังไงก็แพ้ ดังนั้นเขาใช้ศรัทธาเป็นตัวเติมไฟเติมแรง และเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าเรากำลังทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แม้จะเป็นนายพลระดับสูง เขายังใช้เวลาว่างไปวัดสร้างพระ ตั้งเป้าจะถวายพระครบ ยี่สิบ องค์ก่อนเกษียณ ไม่ใช่เพื่อโชว์แต่เพื่อทดแทนบุญคุณบ้านเกิด และเพื่อทดแทนทุกลมหายใจที่ได้จากแผ่นดินนี้ วันหนึ่งหากกูตายไป ขอให้มีพระ ยืนแทนกูในพื้นที่ก็พอแล้ว นี่ไม่ใช่คำของคนธรรมดา แต่มันคือหัวใจของแม่ทัพนักเลง ผู้กราบพระด้วยใจจริง ในขณะที่หลายคนต้องหันหน้าเข้าหานายเพื่อความมั่นคงในตำแหน่ง พลโทบุญสินเลือกหันหน้าเข้าหาประชาชนและชายแดน เขาไม่เคยเล่นการเมือง แต่เขาอยู่ท่ามกลางการเมืองโดยไม่มีวันถอย ในช่วงวิกฤตชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวลือหนักมากว่าเขาอาจโดนย้ายฟ้าผ่า เพราะท่าทีแข็งกร้าวเกินไป ไม่สอดรับกับแนวทางของรัฐบาล แต่เขาไม่สะท้านและไม่แก้ข่าว อยากให้กูไปไหนก็สั่งมา แต่ระวังอย่าให้ชายแดนมันไฟลุกก่อนกูจะออกจากพื้นที่ คำนี้ดังขึ้นกลางห้องประชุม และสะท้อนถึงความเด็ดเดี่ยวแบบไร้การแสดง แม้จะมีรายงานว่าทางการเมืองพยายามพูดคุยกับกัมพูชาโดยไม่ผ่านกองทัพ เขาก็ไม่ออกมาต่อต้าน แต่เลือกเดินหน้าทำหน้าที่ เพราะเชื่อว่าหน้าที่สำคัญกว่าตำแหน่ง เมื่อมีการตั้งคำถามจากผู้ใหญ่บางคน ว่าทำไมไม่ถอยเพื่อให้บรรยากาศคลี่คลาย เขากลับพูดสั้นๆว่าถ้าถอยตอนนี้ อีกสิบปีเด็กชายแดนจะจำว่ากูคือแม่ทัพที่ยืนไม่เป็น เขารู้ดีว่ากลิ่นควันการเมืองแรงแค่ไหน แต่เขาไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อประจบเขาเกิดมาเพื่อปกป้อง ตำแหน่งนี้ก็แค่ชั่วคราว แต่ถ้ากูทำให้ลูกน้องไว้ใจไม่ได้ กูไม่สมควรเป็นแม่ทัพเลยตั้งแต่แรก นี่คือความเด็ดเดี่ยวที่ไม่ใช่แค่ของแม่ทัพ แต่มันคือความกล้าที่ทำให้คนทั้งกองทัพยืนอยู่ในแนวเดียวกับเขา แม้ควันการเมืองจะลอยหนาเพียงใดก็ตาม จะมีสักกี่คนที่ใส่เครื่องแบบแล้วเดินเข้าฐานยิงในตอนเช้า แต่ตอนเย็นกลับมานั่งคุยเรื่องสุขภาพจิตกับทหารชั้นผู้น้อย จะมีสักกี่นายพล ที่เอาเงินส่วนตัวซื้อของใช้ให้ลูกน้อง ขณะที่บางคนยังแอบยักยอกเบี้ยเลี้ยง พลโทบุญสินพาดกลางคือนายทหารที่หาได้ยาก เพราะเขารู้จัก balance ระหว่างอำนาจกับความเข้าใจ เขาไม่ใช่แค่แม่ทัพในสนามรบ แต่ยังเป็นพี่ เป็นพ่อ เป็นหมอดู เป็นหมอใจ และเป็นนักบวชชั่วคราวของลูกน้อง ในที่ประชุมเขาพูดตรงพูดแรง แต่หลังไมค์เขาเดินเข้าไปจับไหล่นายทหารที่น่าเครียด แล้วพูดเบาๆว่าเหนื่อยก็บอก อย่าฝืนแล้วทำให้ลูกน้องพังตาม เขาไม่เคยคิดว่ายศคือสิ่งที่สูงกว่าความเป็นคน ไม่ว่าเจอใครจะยากดีมีจน เขาก็ปฏิบัติด้วยความเคารพอย่างเท่าเทียม เราเป็นแม่ทัพไม่ใช่เจ้าชีวิตคนอื่น แม้เวลาจะเหลือน้อยก่อนเกษียณ แต่เขาไม่เคยใช้ช่วงท้ายชีวิตราชการไปกับการเตรียมรับรางวัลหรือเดินสายโชว์ผลงาน เขากลับเลือกเดินทางไปตามฐานไปเยี่ยมครอบครัวทหารไปไหว้พระ และไปทำความเข้าใจกับพื้นที่ที่เขารับผิดชอบ เพราะเขารู้ดีว่าหน้าที่สำคัญที่สุดของแม่ทัพไม่ใช่การชนะศึก แต่คือการทำให้คนในพื้นที่อยากให้เราชนะไปด้วยกัน พลโทบุญสินพาดกลางไม่ได้เป็นแค่ทหารดี แต่คือสัญลักษณ์ของแม่ทัพยุคใหม่ เขาคือนักเลงที่ไม่มีมีดแต่มีคำพูดหนักแน่น เป็นนักรบที่ไม่มีเกราะแต่มีศรัทธาห่อหุ้ม และเป็นนายพลที่ไม่มีลูกน้องกลัว แต่มีลูกน้องรักและยอมตายให้ได้ พูดตรงแต่ไม่แทงข้างหลังใคร ยิ้มง่ายแต่ไม่มีใครกล้าขึ้นเสียงใส่ เด็ดขาดเวลาเอาจริง และอ่อนโยนยามคนอื่นอ่อนแรง นั่นแหละแม่ทัพที่ชายแดนต้องการ นั่นแหละนักเลงที่ประเทศนี้ต้องมี